โอเคครับทุกคนนะครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Roblox อีโมจิ0111 Love Love นะครับทุกคนนะครับก็วันนี้นะเดี๋ยวกับผมเนี่ยจะมาแกล้งเพื่อนกันนะเมื่อคุณโกรธเพื่อนใน Roblox ซีซั่น 2นั่นเองนะครับทุกคนนะซีซั่นแรกจบไปแล้วนะ3 ตอนเองนะครับซีซั่นแรก ซีซั่น 2จะมี ทั้งหมด 6 ตอนด้วยกันนะครับอย่าลืมติดตามกันนะซีซั่น 2แล้วก็ เร็วมากๆเลยนะครับสำหรับเมื่อคุณโกรธเพื่อนใน Roblox ซีซั่น 2นะครับทุกคน ก็ไปเริ่มกันเลย อ่ะแล็ปท็อป <laughs> อย่างนี้จะต้องโดนแน่ น้องพิมพ์ โดนแน่นอนนะ <laughs> เฮ้ย เสื้อเดียวกับปาติกเลยนี่น้องพิมพ์เดี๋ยวนะตาย <laughs> นะตาย ตาย โอ้ยปาติกเจ็บนะเนี่ย เธอตี ฉันแรงอ่ะ อ๋อรู้แล้ว <laughs> ปาติกเธอตีฉันแรงเกิน <laughs> ตีอย่างแรง <laughs> อย่างแรง ลองดูอ่ะ ตบเพื่อนเลย เดี๋ยวนะ ตบเล่งเงิน น่าน่าน่า มาแล้ว โอ้โห เริ่ม ลองดู เนื้อ ยังกวน ยัง กวน แบ่งกันบ้างสิ ไม่อย่างนั้นจะโดนแบบนี้ ตายยังอ่ะ นี่ไม่ลาบไม่ลาบ นี่กลัวยังกลัวยัง ฮะกลัวยัง ฮะ กลัวยังกลัวไหม ทำไม่กลัวทำไม่กลัว ทำไม่กลัววะทำไม่กลัวได้เดี๋ยวเธอนี่หน่อยเป็นไง นี่ไม่เจ็บ ไม่เจ็บใช่ไหมอย่างนี้ก็เอาหัวโขกกับโต๊ะซะแล้ว นี่แน่ เป็นไงเป็นไง หลับยัง หลับยังจำหรือยัง แบ่งกันบ้างสิ เล่นอยู่คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็โดนเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ มีน้ำชา1196ด้วยนะครับ และก็ รหัสเนียบดิปปี้ไม่อยากจะบอกทุกคนนะครับ พิกกี้เลิฟเวอร์01นะครับเป็นรหัสใหม่ของพี่นะครับและก็อย่าไปแอดนะครับ เพราะกับผมยังไม่เปิดที่นะครับกับผม ยังไม่เปิดที่เนาะ ขอมาเปิดแค่น้ำชาก็พอนะครับน้ำชาและก็1110นะครับ นี่ไงเห็นด้วย นี่ไงครับ และจะเป็น พิมพ์ 2 1 2 3ล่ะ นี่ไงมีด้วย3 3แล้วถ้า4ล่ะ4พิมพ์2 1 2 3เฮ้ยเดี๋ยวมีเหรอ พี่เพ่ม จำได้ใช่ไหมพี่เปมนี่ไงพี่เปมนับ พี่เปมนับ ก็กับผมเปิดนานแล้วแหละนะครับไอ พี่เป็นนี้นะพี่เป็นนี้นะ กับผมก็เปิดนานแล้วเนาะ1101ดูดิ ไอ้นี่ไง ที่กับผมจะบอกอ่ะ น้ำชา1101อ่ะ มีคนใช้อยู่นะกับผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็น1102แทนเนาะ1103ล่ะ ไม่มี04ล่ะ1110เอ้ยมีเหรอ นี่ไง ก็คือกับผมเองไงนะครับแต่ว่าอยู่ในคอมนะครับก็บ๊ายบายครับทุกคน